ในบางช่วงบางตอนของชีวิตคนเราก็ไม่ได้ต้องการแรงผลักดันหรือคำกระตุ้นเพื่อทะยานไปสู่เป้าหมายที่ตั้งไว้ อาจจะต้องการกำลังใจหรือพลังบางอย่าง ประคับประคองสถานการณ์นั้นๆ จุดประสงค์ของคลิปนี้อยากให้คุณสร้างพลังแห่งความสุข ความหวัง แสงสว่างที่เบิกบาน มีผลงานวิจัยมากมายว่าถ้าคุณอยู่ในสภาวะเหล่านี้ เรื่องร้ายๆ ก็จะกลายเป็นดี อย่างน้อยที่สุดก็เป็นน้ำหล่อเลี้ยงหรือพลังที่เติมเต็มในบางจังหวะบางช่วงของชีวิต อาจจะไม่ใช่ขาขึ้น แต่ทำอย่างไรให้รักษาสภาพคล่อง หรือให้สูญเสียน้อยที่สุดนั่นอาจจะเป็นเป้าหมายอันดับแรก อย่างไรก็ตาม ถ้าคุณมีความหวัง สร้างความสุข เติมพลังใจให้กับตนเองโดยการหยุดพักผ่อน เดินห้าง ดูหนังฟังเพลง อยู่กับธรรมชาติ ให้เวลากับจิตใจของตนเอง สิ่งเหล่านี้อาจจะเป็นผลดีมากกว่าที่จะมองหาแรงผลักดัน หรือหาสิ่งกระตุ้นปลุกเร้า อย่าลืมว่าควรตรวจเช็คตนเองว่าเรากำลังต้องการอะไร ในช่วงที่ขาขึ้นไฟลุกท่วม คุณอาจจะต้องการแรงผลักดันในช่วงนั้น แต่ช่วงที่สภาวะชะลอตัวหรือขาลง อาจจะต้องการกำลังใจ น้ำหล่อเลี้ยงให้มีความสุข อย่างน้อยๆก็ชะลอสิ่งที่เลวร้าย ไม่สูญเสียสมดุลมากไปกว่านี้ ให้รางวัลกับตนเอง ที่สำคัญยอมรับความเป็นจริง สภาวะปัจจุบัน ประเมินศักยภาพของตนเอง ประเมินสิ่งแวดล้อม ถ้ามันอยู่ในช่วงขาลงหรือชะลอตัว ก็ควรที่จะมองหากำลังใจหรือความสุข เล็กๆน้อยๆจากงานอดิเรกที่คุณชื่นชอบ เช่น อยู่กับธรรมชาติ เล่นกีฬาออกกำลังกาย ร้องรำทำเพลง ให้รางวัลกับตนเองบ้างนะครับ ชีวิตคนเรามีขาขึ้นขาลง มองหาจังหวะที่เหมาะ บริหารความเสี่ยง เพียงเท่านี้คุณก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข และอย่าลืมแบ่งปันให้กับคนอื่น ขอบพระคุณในการรับชมคลิปนี้ ถ้าเป็นประโยชน์ แชร์ ส่งต่อให้เพื่อนๆ คนที่สิ้นหวังหรือขาดกำลังใจได้รับฟัง อาจจะช่วยให้เขามีพลังและพบช่องทาง เดินไปสู่เป้าหมายของเขาได้ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ